สวัสดีครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับเราอยู่ที่ สถานีบางซื่อนะฮะขณะนี้ก็มีรถ วิ่งผ่าน สถานีบางซื่อครับแล้วก็ผ่าน สถานีกลางนะฮะ Hitachi สี่ห้าหนึ่งเก้าครับโอ้โหเสียงลั่นเลย เป็นขบวนเปล่านะครับ ข้างบนนั้นเป็นสายสีแดงนะฮะ ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานดำครับ ตู้หลังนั้นเป็นบพหสีส้มดำนะฮะที่ทำสีมาใหม่เลย ส่วนสีแดงนั้นยังอยู่ข้างบนนะสบายๆรถไฟฟ้า ข้างล่างเป็นรถดีเซลไฟฟ้า ก็รายงานเพียงเท่านี้ สำหรับขบวนเปล่าวิ่งผ่านสถานีบางซื่อ แล้วก็ผ่านสะพานดำ ผ่านสายสีแดงด้วย ไปแล้วนะ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ